ดูระดับอาจารย์ทำให้ดูนะ
ความลมในหัวใจเป็นแรงไฟ ชีวิตแบบนี้โคตรเดือดดูหัวใจไม่เคยยอมไม่เคยกดขี่ มันคือไปเหนือทุกโลกที่มันเคยมีมอง
ขับเลยนกฟอร์ดนกฟอร์ดเถ้าแก่น้อย นี่ดูลีลาก่อนดูลีลาก่อน นี่
ไม่มีเสียงในมุมนี้แต่ใจมันมีปัญหาต้องซักให้ลุกเห็นแค่ไฟในใจที่ลุกโชน้ในความมืดเพราะโลกมันโหด
โอ 0.65ครับ
เข้าไปฟาดไปไม่หยุดเจอแต่ขอนน้ำต้องลุยทั้งลงจนหอบดาบพุ่งใส่หัวใจต้องไม่ท้อ
เครื่องขี่ นี่ ลูกลังสวยๆลูกลังสวยๆ
คืนหนึ่งเล็กต้องยืนแบบหัวใจเพชรสายเลือดนี่แหละโคตรแรงไฟที่เดือดผ่านในอก
จ้วงเอาเลยนะ
ชีวิตแบบนี้ละโคตรเดือดดู
ไปไป ลุยโอ้ลุย
หัวใจไม่เคยยอมแพ้ให้ใคร
โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC มาวันนี้มาดู ป๋าเด่นเกลี่ยดินทำทางนะ นี่วันนี้เอาเจ้า TT 55มา นิวฮอลแลนด์55ครับ โอ้ถอยยาวถอยยาว ถอยยาวๆ โอ้ ทุลักทุเลดินเป็นก้อนๆเลยนะ ดินแข็งครับยังไม่ไปไหนนะทำทางยังไม่เสร็จครับ โอ้ มาดูลีลาปลาหน่อย นี่ใช้พันหลังใช้พันหลังเทคนิคระดับอาจารย์นะ โอ้ ทำมาตั้งแต่นู้นแล้วครับ ที่ถ่ายเห็นนะนู่น อยู่นี่หลายวันแล้วนะนี่ ไปเรื่อยๆเลยครับ โอ้ มาดูป๋าเด่นจะจบงานนี้ยังไงมาดู ทำยากนะดีนะ นี่เป็นก้อนๆเลยครับ เหยียบไม่ลง โอ้ ดูเราอาจารย์ทำให้ดูนะ เข้าที่เข้าทางแล้วครับ ไม่นานนะ ใช้ผานหลังเป็นประโยชน์ครับ ถ้าไม่รู้สูตรไม่จบนะงานนี้นะ เอาลุย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ผาหลังกวักเข้ามานะ สุดยอดครับ ต้องบอกว่าระดับอาจารย์นะ เรียบร้อยครับ ทีนี้เกียร์แล้วครับ ใช้ใบมีดแล้วนะทีนี้นะ สุดยอดครับ นี่ เป็นไงดูผลงานก่อน เรียบแป๊ดครับ นี่มีรูปกับ <laughs> แบบไหนเลย ฟาดินงาน โดยใบด้านหน้านะ โอ้ เป็นไงครับเรียบร้อย สุดจัด นี่ ถ้าไม่มืออาชีพจริงนี่ ทำไม่ได้นะนี่ อ่ะเสียยวน นิวฮอลแลนด์ครับ TT 55คันนี้55แรงม้า อ่ะ เสร็จแล้วครับรถไถ บาเดนพักก่อนนะเดี๋ยวมาดูน้องฟอร์ดตัก ลูกลังตักดินหินต่อ นี่ เจ้าโคมัสุนะสู้ดินแข็งดีนะครับ เป็นปั๊ม K3V นะ กระจกแตก โอ้ ขับโดยน้องฟอร์ดน้องฟอร์ดเถ้าแก่น้อย นี่ดูลีลาก่อนดูลีลาก่อน นี่ สู้ดินแข็งดีเหมือนกันนะ สมคำล่ำลือโอ้โห ก้อนหินติดฟัน แล้วดีดมาทางนี้ ดูครับแห้งกิ๊บ ไม่มีน้ำเลยนะ เป็นดินหินครับเหมาะการถมที่นะ ดู ไม่มีความชื้นเลย โอ้ 0.65 ครับปุงกี เต็มเต็มอุ้ม นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย อีซูเดก้านะเป็นหัวสูง เครื่องยนต์ 6HL ครับ 6HL 1 200กับอีก5แรงม้า เป็นรถปาโตนะคันนี้นะ นี่เป็นตัวเดียวกันครับ GXZ ยูโร 2ตัวเดียวกันกับรถน้องฟอร์ดนะ โอ้เป็นดินหินนะ มุมนู้นเป็นลูกลังเลยนะสวยจัด เอาลูกลังไปสต็อกขายวะ นี่ หินล้วนๆเป็นหินภูเขาไฟครับ ในแถบนี้เลยนะ ถ้าคนบุรีรัมย์เขาจะเรียกอยู่แถวแถวแยกสวนนกครับ โอ้หอนเหมือนกันนะ เสียงปั๊มหอนเหมือนกันนะเจอดินแข็ง นี่ เรียบร้อยครับเต็ม ใส่7-8 ตักเลยนะ เดี๋ยวจะปาทิ้งจะเอาลูกลังแล้ว อ๋อรถหาย นี่ลูกลังล้วนๆครับสวยจัด นี่ดู สวยเลยนะ M18 เราจะเอาลูกลังกลับบ้านแล้วนะ ปาทิ้งจะเอาไปใส่ หน้าบ้านตัวเองว่างั้น สวยจัดสวยจัด เอามุมไหนเอามุมไหน นี่ ลูกลังสวยๆลูกลังสวยๆ จ้วงเอาเลยนะ ขับฝีมือนะลุงพอนะมืออาชีพมือนะ ผ่านบริษัทใหญ่ๆมาแล้วครับ นี่ แข็งเหมือนกันนะ งัดโอ้โห เอาไปเก่ง นี่ เมืองเลยเพิ่มจะนับ <laughs> มันไม่ใช่ลูกลังเนี่ยนะฟอดนะ เอ็งเอาอะไรนะ <laughs> เต็ม เอ็งเก่าๆมันแตกๆเลยหนู ลากไม้ ลากไม้เจ้าแม่เกษตรป่า โอ้งามเว้ยงามงาม โอ้แข็งเหมือนกันเนาะ ฮะ
สองงานอยู่ตรงนี้
อ่า
แล้วอยู่หน้าบ้านโอ้ยเตรียมถึงนี่แล้วนี่
ไปสต็อกขายหนู เออ ข้างบนนู่นก็มีเลย ครับแม่ลังขาวเนี่ย นี่
เฮ้ยรากไม้พวกไม่เอา
เจ้าแม่เกษตรทองไม่เอา เจ้าแม่สะเดาทองก็ไม่เอา
เอาอยู่ โยนขาวๆนั่นแหละโยนเองก็ไม่เอา
<laughs> เอาอีก เอ้ยสต็อกเอาไปสต็อก
เอาไปเทหน้าบ้านเลย
นั่นแหละนี่เนี่ยนี่นะที่เหลือเนี่ยเอาไปสต็อกให้หมด
มันจะไม่โปรยเขาอีกเลย หรือเอาไปสต็อกอีก
เรียบร้อยเรียบร้อย อ้าวเรียบร้อยแล้วไปไป ลุยโอ้ลุย โอ้ ฟอร์ด โคตรแรงโคตรแรง เสียงสปริง เร่งแท็กดังตึ้งเลยเมื่อกี้นี่ น้องฟอร์ดปั่นแล้วนะ เรียบร้อย เสียแบงค์มาอีก สู้จริงแข็งดีจริง ฮะ ยังสู้เลยอะ ยอมรับโคมัสุ โอ้ <laughs> ตกใจหมด เสียแบงค์ โดนแท็กเองนะไปแท็กใหญ่ครับ หน้าแท็กกว้างประมาณ70 เซน70หรือ75เนี่ย รอนะหน้าแท็กนี่รอนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ รอติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
กินข้าวแล้วใช่ไหม?